พี่น้อง สวัสดีค่ะ ตอนเช้าคือเก่านั่นล่ะ หมู่เจ้าว่าบ่ กว่าสิได้เงินเฟซบุ๊กนี่มันบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง เอายากเติบอยู่ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ท้อแท้เด้พี่น้อง ปิดโหมดมืออาชีพไปแล้วหลายคนแล้ว บางคนเพิ่นก็สู้ต่อไป ดันต่อไป ส่วนตัวข้อยก็ เหรียญข้อยก็ขึ้นๆ ลงๆ พี่น้อง ขึ้นๆ ลงๆ เซ็นก็ขึ้นๆ ลงๆ แต่ว่าข้อยก็คือเก่านั่นล่ะ ข้อยก็บ่ท้อแท้ดอก ข้อยก็ลงคลิปไปเรื่อยๆ คือเก่าล่ะ บางคนก็ถามว่าได้เงินแล้วบ่ บ่ พี่น้อง ยังบ่ได้เด้ สะสมเหรียญอยู่ตอนนี้ เหรียญมันก็บ่แน่นอนเนาะ สะสมเหรียญอยู่ ขึ้นๆ ลงๆ บางมื้อก็ขึ้นหลายเซ็น มันเป็นช่วงที่ AI เป็นช่วงที่ระบบดัน มันก็จะขึ้นหลายพี่น้อง ขึ้นเทื่อละ 50 60 เซ็นก็ขึ้นเด้บางมื้อ บางมื้อก็จะบ่ขึ้นเลย มิดซีรี มิดซีรีเหรียญน่ะ บ่แม่นเหรียญ เซ็นพี่น้อง เซ็นหนึ่งค่อย เซ็น 100 เซ็นค่อยสิได้ดอลลาร์หนึ่งนะพี่น้อง เซ็น 100 เซ็นค่อยสิได้เหรียญหนึ่ง เหรียญหนึ่งก็คือดอลลาร์ละ เหรียญดอลลาร์หนึ่งนั่นล่ะพี่น้อง ฉะนั้นเฮาก็ต้องสม่ำเสมอเด้อเพื่อนๆ ทุกคน ลงคลิปให้สม่ำเสมอ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ เอาโตเฮานี่ล่ะวัดพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปยึดติดตามไผดอก เพราะว่าแต่ละคนแต่ละช่องนี่มันสิไปแบบบ่คือกัน บางคนมันก็จะดันแบบพูดไปยาวเลย แต่ว่าสำหรับของเฮาน่ะ มันเป็นช่องน้อย ช่องยังบ่ทันดัง บ่ทันนั่นปานใด เฮาก็พยายามดันเจ้าของไปก่อน ซอยเหลือเจ้าของไปก่อนช่วงนี้ ซอยเหลือเจ้าของ ลงคลิปหลายๆ ลงคลิปหลายๆ ไปก่อน ช่วงนี้ บอกแต่หมู่ ข้อยก็บ่ค่อยได้ลงคลิป เมื่อวานก็บ่ได้ลงคลิป ทำงานพี่น้อง บ่มีเวลา บ่มีเวลาลงคลิป ระบบเพิ่นก็จะขึ้นมาดันเฮาเองดอกพี่น้อง เฮาลงไปเรื่อยๆ เลย อย่าเพิ่งท้อ เพราะว่าจั่งใดมันก็ได้แล้วล่ะ เครื่องมือน่ะ มันได้เครื่องมือมาแล้ว เฮารอแต่เหรียญซื่อๆ ตอน หรือว่าเป็นเพราะว่าของข้อยน่ะ ข้อยรู้สาเหตุอยู่ เป็นเพราะว่าเพิ่นส่งอันนั้นมาให้ข้อย แต่ว่าข้อยบ่ได้เฮ็ดตามเพิ่นนะ แต่การตั้งค่ารับเงินน่ะ เพิ่นส่งมาให้ข้อย แต่ว่าข้อยบ่ทันได้ไปตั้งค่า ข้อยตั้งค่าบ่ทันเสร็จ ข้อยตั้งบ่เป็น ภาษาอังกฤษข้อยอ่านบ่ออก ข้อยตั้งค่าบ่ทันเป็น มันก็เลยยังบ่ดันเฮาช่วงนี้ ข้อยรู้อยู่เด้พี่น้องสาเหตุ เพราะว่าเฮายังยากอยู่นะ เฮายังบ่มีเวลาไปตั้งค่านะ ต้องให้คนที่เขาตั้งค่าเป็นเฮ็ดให้ เฮาก็บ่เก่งเนาะ อาศัยว่าเฮาลงคลิปไปเรื่อยๆ ก่อนพี่น้องช่วงนี้ ลงคลิปไปให้เยอะๆ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์แด่เป็นบางครั้งแม่นบ่ บางครั้งเฮาก็ โพสต์ข้อความแด่ สตอรี่แด่ ภาพนิ่งแด่ แม่นบ่ แล้วก็วิดีโอสั้น วิดีโอยาว นั่นล่ะ เฮาลงไปสม่ำเสมอ ลงไปเรื่อยๆ เพิ่นก็จะดันเฮาเองดอก เพิ่นก็จะกลับมาดันเฮาเองไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งท้อเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ได้ สู้ไปนำกันล่ะ ข้อยก็จะสู้คือกัน ลองเบิ่งสักตั้งว่ามันสิเป็นจั่งใด ลงคลิปไปเรื่อยๆ เลย เพิ่นบ่มาดัน เฮาก็ดันเจ้าของเอง เวลาเฮาลงโพสต์ เฮาก็ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์เฮาก่อน คอมเมนต์แล้วก็กดถูกใจ เฮาจั่งค่อยออกจากโพสต์เฮา แล้วเฮาก็ไปเยี่ยมบ้านสี่ห้าหลัง แล้วเฮาก็ค่อยมาโพสต์อีก บางเทื่อมันก็โทรศัพท์เฮาก็มีส่วนเด้พี่น้อง บางเทื่อโทรศัพท์เฮาเนี่ยมันเก็บข้อมูลได้บ่หลาย มันอัดรูปอัดวิดีโอได้บ่หลายแม่นบ่ เฮาก็เลยมีปัญหาหม่องนี้ บางเทื่อน่ะ เพื่อนๆ หลายคนเข้าใจเพิ่นอยู่ โทรศัพท์บางคนน่ะ บางคนก็จะอัดวิดีโอไว้หลายๆ หลายๆ ถึงเวลาเพิ่นก็ตั้งค่าไว้ มันจะมีหม่องตั้งค่าพร้อมเด้พี่น้อง ตั้งค่าหม่องอัดวิดีโอ เฮาสิลงเวลาใดเวลาใดน่ะ ซุมที่เขาเจ้าช่องใหญ่ๆ เขาเจ้าสิเฮ็ดแบบนั้นล่ะ ล่ะพี่น้อง จั่งใดก็สู้ๆ เด้อพี่น้องทุกคนนั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนพี่น้องหลายๆ เพื่อนๆ ทุกคน